สวัสดีครับวันนี้เกษตรตัวจิ๋วนะครับเรามาเยี่ยมบ้านยายแล้วก็
ที่
ที่สกลนคร
สกลนคร ก็พอดีเลยวันนี้คุณยายมาดำนาอยู่ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปนี้มาให้กับ
ใช่
เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
ดู ไข่มุกลงมาดำหน้าเร็ว
เกษตรตัวจิ๋ว ลอง
เร็ว
ฟ้ามาแพนกล้องดูเลยนะครับว่าทำนาเนี่ยจากคุณยาย
เร็ว ไม่กล้าเหรอ ถอดรองเท้า
โอเคนี่วิธีการดำนาก็โดย
นี่พี่โจนี่พี่โจได้นี่
ใช่
การเอาข้าวที่อยู่ในมือต้นข้าวเห็นไหมครับเอาองค์ชายห้าอย่าบังเนี่ยถ่ายกับยายก็ได้เนอะคุณยายก็ได้นู่น
นี่ นี่ เขาดอบ่
ถ่ายให้ดู
นะคะ
เขาดอบ่แม่นะ โอ้
นี่
กินน้ำนี่เด้อ
ก็เอาต้นข้าวมาปักลงไป
ต้นข้าวมา
ใน
จิ้มลงในดิน
ก็ประมาณ
นี่ก็เสร็จ
กำหนึ่งก็ประมาณกี่ต้นประมาณ
นี่ก็เอาต้นใหม่
3-4 ต้น สองเนี่ยขนาดนี้แหละก็ปักลงไป ก็จะได้ต้นข้าว พี่น้ำฟ้าจะลองไหม
ลอง
ลองก็ได้
มา
องค์ชายห้าถ่ายภาพให้
มากล้องมา
หนูต้องถอดรองเท้าแล้วก็
ถอดรองเท้า
พับขางเกงขึ้นไปนะลูก
ดึงขาเกงขึ้น
เพชรเดินแพนหากล้อง
ให้มวกมากับเอื่อยบ่
ดูกล้องด้วยลูก ถ่ายเลยนะ
มาพี่มาดำหน้าไอ้มุกอ่ะ
แม่มา
มาดำนา
อ้าวดำหน้ายังอุ้ม
น้องฟ้าถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าแล้วลุยลงไปเลยลูก
มันโจได้ยังบ่ให้อุ้ม
เดี๋ยวหนูไปฝั่งนู้นที่ไม่มีข้าวก่อน
มาเร็ว
ไข่มุกไปกับพี่ไหม
ถอดรองเท้าลูกเอากระเป๋านี่มากระเป๋าหนูมา ไปหัดทำดู กับคุณยายนะ วันนี้คุณยายจะสอน
ใช่
เกษตรจิ๋ว ดำนา
มา
เกษตร
ข้าไม่
อะไรอยู่ข้างในน้ำใช่ไหม
ใช่เกษตรตัวจิ๋ว
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
มีแต่ปลูกต้นไม้อยู่ที่ไร่ พระเดชเพชรปลูกแต่ต้นไม้ วันนี้จะดำนาแล้ว จับเดินไปหาคุณยายเลยลูก แล้วคุณยายสอน การเตรียมพื้นที่ก็เนี่ยจะมีน้ำขังด้วย บางที่ก็ไม่มีน้ำขังแต่เขาก็จะพยายามทำพื้นที่ให้มันเรียบที่สุด
กำไว้ ข้าวก่อน
เท่าที่จะเรียบได้ ดูกล้องด้วยนะคะ
จ้ะ ก็จับ อย่างนี้
ดูวิธีการจับ
จิ้มลงไป
จิ้ม จับใกล้ๆโคนรากหน่อยลูกถ้าอย่างนั้นแหละครับไม่งั้นเดี๋ยวต้นจะหัก
จิ้มลงไป
จิ้มไม่ตรงแถวจิ้มไม่ตรงแถว
ดูระยะห่าง
ห่าง
ดูแถว
สวยมากต้นไม้
นั่นแหละ
โอ้ นักศึกษาฝึกงาน
<laughs>
อ้าวห่างพอๆกันน้องฟ้า
นี่แน่ นี่แน่
<laughs>
ไข่มุกก็ทำเป็นนี่เนี่ยจะลอยไหมนอนน่ะเนาะ
จิ้มลงลึกๆ
จิ้มลงลึกๆนะครับพี่น้ำฟ้าจิ้มลงลึกๆนะครับ
เออตาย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 
ดูระยะห่างนะที่พี่เขาทำไว้นะลูกแซมลงไปเลย ไม่ใช่มืออย่างนั้นนะลูก
เออ
นิ้ว นิ้วโป้เราจับแล้วกดลงไปอย่างนั้นแหละลูก
นี่ไข่มุก
อยากลงไปอยากลองทำนะแต่หนูใส่กางเกงขายาว
อยากลองทำ เพชรก็ทำสิเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนดูที่โรงเรียน
ใครจะถือกล้องอ่ะ
แม่มาถือกล้องให้ลูกหน่อย
เดี๋ยวแม่ถือให้
ก็หนูก็อยู่ตรงที่ไม่มีน้ำไงครับ ก็ได้
มีน้ำก็ได้นะเท้าจะได้ไม่เปื้อน
ไม่เป็นไร เราทำการเกษตรเรากลัวเปื้อนไม่ได้
พี่ฟ้าวันนี้
หักหมดแล้ว
พี่ฟ้ามาดำนาใช่ไหม
อ่ะป้าถือหน่อย
ไข่มุกโชว์กล้องหน่อย
ไปให้แม่
อะไรดำให้ดูสิ
หยิบอย่างนี้
ต้นข้าวพี่ฟ้ามันนอนแล้วนะ
พ่อ
หนูลองลงไปหน่อยดิ
พี่ฟ้าบอก
ครับถอดรองเท้าลุยเลยได้เลยนะครับ เกษตรตัวจิ๋วกล้าแล้วนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้
องค์ชายห้ากล้าลงไปแล้วครับไม่กลัวแล้ว
เดี๋ยวพี่เพชรเอาเสื้อแขนยาวขึ้นก่อน
หักหมดละ
พับแขนเสื้อ
เอาอันนี้แม่ทำให้
มันจะโตไหมยายหนูปากนี้
โต ขออย่าให้มันหัก เข้าไปให้ยังเลย
ดำหน้าเดินหนาไว้เสร็จนั่น
อ้าวนี่จิ้มลงแล้วบ่าง
ดำนาเขาต้องถอยหลังนะลูกถอยหลังดำลงไปเพราะว่าเราจะได้เห็นแนวมัน
ไข่มุกเดินหนาไว้
ไม่งั้นเราก็จะไม่เห็นแนวปักดูตามตัวอย่าง
รอต้องถอยหลัง ไม่น่าเชื่อนะเนี่ย
เอาไป ไป
ไม่ เอาลงอย่างนี้
โชว์ให้เพื่อนดูเนี่ย ฟ้าหนาไปนะลูก
ยายดมหน่อยขอลองทำหน่อย
โอ้มึงเพื่อนถือว่าแน่นะเท่านี้
ขอลองทำ
โชว์ให้ป้าดูโชว์
ครับ
ขนาด
คว่ำลง
ผม
ไหนเอ่ย
คว่ำมือลงคว่ำหันปึ๊บ
ขนาดนี้ เอาไปใส่ช่องว่าง
อย่างนั้นล่ะ
เอานิ้วโป้งลงก่อนต้นข้าวนิ้วโป้งนำแนว
เอา ลงนี่ เท่ากันเอา
เอานิ้วโป้งนำแนวไม่ใช่เอาหัวข้าวทิ่มลงนะเดี๋ยวคอข้าวจะหัก
เดินเข้าไปเดินเข้าไปโน่นช่องว่าง
จับวางดิเพชรตรงที่มันว่าง
ดูระยะห่างที่เขาทำไว้นะลูก
เอานิ้วโป้งลงก่อน เอานิ้วโป้งทิ่มลง จับนิ้วโป้งกับต้นข้าวให้อยู่ในนิ้วโป้งลากนั่นแหละถูกต้อง เสียบลงนั่นแหละ ไปเอาหัวข้าวลงคอหัก
อ๋อไข่มุกเก่งนะลูกโอ้ได้เยอะแล้วนะ
ไข่มุก
โอ้
โอ้ย
เนี่ย
บ้านนี่
น้ำฟ้ารีบทำลูกรีบช่วยกันทำ
อ้าวใกล้เสร็จแล้ว
เอาไปได้ไหม
จะไปปลูกใกล้กันได้ไหมล่ะ
เร็วๆ
ทีหลังคือดำหน้า
เห็นไหมครับกว่าที่จะเป็นเม็ดข้าวให้เรากินมันก็เหนื่อยนะ
เท้าติด
ได้ยังได้ยัง
ไปเอาข้าวกับยายอีกให้มันเสร็จ
เดี๋ยวอาป้าจะพาไปดูคลิปที่จะไปถ่ายที่เขาไถนาอยู่เตรียมพื้นที่อยู่
ไป
งานนี้เนาะ
พอแล้ว ไปลุงตาลจะเสร็จก่อน
เราหยุดยังไงเนี่ยลูก กดสีแดงเหรอครับ
กดตรงสีขาวสองเขี้ยวอะค่ะ
เอาเพชรโชว์มือเดี๋ยวแม่ถ่ายรูป
ชูมือหน่อยพี่ฟ้า
นี้นะคะเราจะ เตรียมต้นกล้าไปปักชำนะคะบนรถนี่ก็มีต้นกล้าเต็มหมดเลยนะคะโหอันนี้ก็คือการหาบกล้าไปหนักมาก หนักไม้นะคะไม่ได้หนักต้นกล้า
ไปทางนี้ไป
ไปทีนี้เราจะไป
โอ้
ดูเขาไถนา อวย
ให้ยายหาบดีกว่าเรา
เพชรเดินไปดูเลยนะครับเดินไปดูได้นะคุณตากำลังเลี้ยวรถไถอยู่
เอาไปมุกหา
ไปเล
หาบแล้วหันหน้ามาหา
ย
เดินไปดูเลย
อาหญิงมุกหาบก้าค่ะเนี่ยโอ้สวยโอ้โหถ่าย
โอ้ หนัก
น้องดาเดินไปถ่ายตรงไถรถไถด้วย
ย้ำมาทางหน้าเลยนะลูก
ถ่ายอยู่เห็นอยู่นี่ไง
อ๋อเห็นใช่ไหมครับโอเค
ยายดมปักเลยไหมอ่ะ
ยังไม่พลาดเลย
อันนี้ตอนนี้เป็นการไถก่อน
ไถก่อน
พอไถเสร็จ
เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดินมันเล็กๆกว่านี้
แล้วก็จะคลาด พอคลาดเสร็จแล้วเราก็
ก็จะเอาเครื่องมืออีกอันหนึ่ง
จะดำนาเหมือนเมื่อกี้ น้องไข่มุกวางเลยค่ะลูก
ไปค่ะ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 
อ๋อเพชรก็จะขอ
อ๋อเอาใส่บาตรลูกอ๋อองค์ใจห้าก็แบกได้
โอ้คือเว้ยไม่หนักหรอก
หันหน้ามาให้กล้องหน่อย
แบกดีๆ หนึ่งสู้ตายสู้ตาย ตรงไหนที่น้ำมันแห้ง ตรงไหนที่น้ำมันแห้งก็จะเอาเครื่องมาสูบน้ำเข้านาเพื่อให้การดำนามันง่ายขึ้นไม่งั้นดินมันจะแข็ง
นี่ ก็จะมีบ่อน้ำสำรองเอาไว้ในนา นี่ละตอนนี้จะต่อ เครื่องสูบที่ล้อที่ทำให้รถมันเดินเมื่อกี้
ออก
ออก แล้วก็เอาสายพานอีกอันนึงไปต่อเข้ากับเครื่องที่สูบน้ำ นู่นเห็นไหมยกขึ้นมาละ ต่อเข้ากับเครื่องที่สูบน้ำ เดี๋ยวไปดูปลายท่อนะน้ำออกทางนู้นนะ นู่นเขาดำนารอกันนะ
ผู้เพชรจะเริ่มการได้จากหาบก้าไปนา หาไป เตรียมตัวเดินไป ยายมันใส่ให้ เอามาทางที่มันเดินง่ายๆสิลูกทำไมต้องไปลงน้ำ
สองคนหนุ่มลูก
จ้า
เดินมา
วิถีชาวนานะ วันนี้จะมา ดูกะทำนาวิถีชาวนาตั้งแต่เริ่มไถ คาดพรวนแล้วก็ลงดำ เอาไปให้เพื่อนๆดูว่า คนที่ไม่เคยทำนาทำไมถึงจะได้ต้นข้าวมา ไปขึ้น
หนักจริงๆเลยอ่ะ
แค่แม่หาบข้างละ5นะตอนเด็กๆอ่ะ นี่พวกหนูนะข้างละ2
ตรงนี้หนามอ่ะ
วางลงสิป้า
นี่หนามจ้า
ขึ้นมา
จะ
ลงไปลงทางนู้น
ลงนาเลย
ลงไปเดี๋ยวจะแบกลงไป
ลงไปก่อน
นี่นะคะดิน ถ้าตรงไหนที่มันไม่มีน้ำนะคะบางทีชาวนาก็จะต้องดำแบบ
จัดระดับ หนักเกิน
ปอย
ผง
ไป
ดำแบบผงหมายถึงว่าดำแบบดินแห้งแต่พรวนดินแล้ว แต่ว่าดินมันจะแห้งหน่อย ก็ดำไปแล้วก็ สูบน้ำมาใส่เพื่อให้มันมีน้ำหล่อเลี้ยงต้นกล้านะคะ รอฝน เพชรครับหาบมาทางนี้ลูก
มาเร็ว
ผง เห็นไหมคะ เห็นไหม การดำนาถ้าเกิดดำแห้งดำแห้งๆแบบเนี้ย พอปักลงไปปุ๊บ ก็ต้องเอานิ้วโป้งเอาดินมากลบ
ติด
เห็นไหมเนี่ย แต่ถ้าเราดำดินโคลน พอเราเสียบลงไปโคลนมันจะ ยุบเข้ามาเอง แต่ถ้าดินแห้งเราต้องปัก
ใช่
ตุ่มหัดเอาเองมัน
แล้วก็ห้ามยืนนานไม่งั้นเท้าจะจมลงไป
ถ้ายืนนานก็คือจะยกขาไม่ขึ้น เพราะว่ามันจะจม
ดูหนู
ไม่จมไม่จม
อันนี้หนึ่งต้น
อ้าวชิบหายแล้วไง
เวลาเราจะดำนานะคะเนี่ยดูนิ้วโป้ง
เนี่ยต้องทำอย่างนี้ ใครตด
เพชร ถอยไปอย่าไปเบียดกัน
ค่ะ
อ่ะ
พี่
พี่ฟ้า
นี่เห็นไส้เดือน
ดูน้ำนะคะน้ำเริ่มมาแล้ว ดูปลายสาย มาแม่เปิดกล้องแล้วเอาดาว
วิธีดำนา เวลาดำนานะคะต้องจับคว่ำมือลงแล้วนิ้วชี้นิ้วโป้นำไม่งั้น
คอต้นข้าวมันจะหัก
ต้นข้าวมันจะหักนะคะ จิ้มลงไปแล้วก็
โอเค ใช้ได้ใช้ได้
นี่นะคะจับต้นข้าวมาประมาณ 3-4 ต้น
คว่ำมือคว่ำมือ ใช่
นะคะ คว่ำมือลงจุ่มลงไป
ครับขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะขอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ แชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย
ขอบคุณค่ะ
ไปละ